ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube และทางช่องหน้าแฟนเพจรับจองรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ วันนี้ยุ้ยมาพร้อมกับ Ford Ranger คันนี้นะคะ แข็งแกร่งและบึกบึนมากๆนะคะสำหรับ Ford Ranger รุ่น XL Plus Open Cab นะคะ คันนี้แต่งหนักๆ แต่ราคาเบาๆ เพียงแค่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่สามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น บี ยี่สิบ นะคะ หรือดีเซลธรรมดา หรือดีเซลพรีเมียมนะคะ คันนี้เติมได้หมดเลยนะคะ วันนี้วิก็จะมารีวิวในเรื่องของชุดแต่งกันก่อนนะคะ หลังจากรีวิวชุดแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา test drive คันนี้กันนะคะ ว่าคันนี้มีออปชั่นและสมรรถนะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากชุดแต่งกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะ ยุติดสกู๊ปนะคะ ทรงสูง สีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาว แล้วก็ตัดดำด้านตรงกลางนะคะ ส่วนด้านข้างของสกู๊ปก็จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งของสกู๊ปนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็จะมีคำว่า Ranger นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับหน้ารถนะคะ และกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะคะ มาพร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี สามดวงแบบนี้นะคะ ส่วนกันชนหน้านะคะ จากเดิมที่เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ยุ้ยก็ทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มหน้ารถของเราให้ดูดุดันนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ หล่อมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น XL Plus นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงอาจากโรงงานนะคะ แต่คันนี้ยุ้ยให้กับลูกค้าไปนะคะ เพิ่มไฟตัดหมอกให้นะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว สีดำด้านมีหมุดหล่อนะคะ แล้วก็เรามาดูซีรีส์แม็กยางหล่อๆแบบนี้นะคะ แม็กขอบ สิบหก ลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมด้วยยางแม็กซีสนะคะ เจ็ดร้อย Bravo เอ ที นะคะ ซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้า ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยาง All Terrain ซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ แล้วก็ด้านแก้มข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ระบุว่าเป็นเครื่อง สองจุดสองหก สปีดแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ ด้านบนนะคะ ราวหลังคายุติสีดำด้านนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ลายสายฟ้านะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ข้อฝาทำน้ำอ่าข้อฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็บาร์เหล็กนะคะของ Outlander นะคะทรงนี้นะคะเป็นที่นิยมกันมากนะคะ มีไฟเบรกอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เรามีครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟส่องทะเบียนรถแบบนี้นะคะ ตรงฝาท้ายนะคะ ก็หล่อไม่แพ้กันนะคะสำหรับตัวเบ้าท้ายแล้วก็ดาบท้ายสีดำด้านนะคะแล้วก็เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่า Open Cab ของเรานะคะกว้างขวางมากขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ การเปิด Open Cab นะคะ เปิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถแคปนะคะ แต่กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ เบาะนะคะ จากเดิมที่เป็นเบาะผ้ายุ้ยก็ทำเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ จากหน้าจอเล็กก็เป็นหน้าจอ Android Touch Screen นะคะ เก้านิ้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ กุญแจจากเดิมที่เป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะคะ ยุ้ยก็ทำให้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ให้เหมือนตัว XLT นะคะ แบบนี้นะคะ ในเรื่องของอ่าโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Ford รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab นะคะยุ้ยบอกเลยว่าตอนนี้แรงมากๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ดาวก็น้อยผ่อนก็สบายๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็กิ้งกลางนะคะ หรือ add Line ID ด้านล่างได้เลยนะคะ ยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาในเรื่องการออกรถนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ ยุ้ยพร้อมแล้วค่ะ เราไป test drive กันเลยนะคะ ตามยุ้ยมากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เป็น Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เป็นกระบะแคปยกสูงนะครับ ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมๆ เดิมๆจะเป็นกุญแจไขแบบนี้นะครับ ไม่มีรีโมท เวลาเราเข้ารถหรือเปิดรถล็อกรถอะไรต่างๆ จะต้องใช้กุญแจไขที่ประตูนะครับ แต่เนี่ย เราทำออปชันเพิ่มขึ้นมาก็คือแปลงจากกุญแจไขธรรมดาให้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็จะมีดอกซ่อนอยู่ในนี้นะครับ โอเค เริ่มสตาร์ทเลยครับ วิธีสตาร์ทรถยนต์ Ford นะครับ เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนะครับ ก็คือบิดกุญแจให้สุดนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วบิดกุญแจให้สุดนะครับ อ่า หลังจากนั้นติดแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ได้นะครับ อันนี้ก็ หลังจากนั้นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเริ่มทำงานทันที พวงมาลัยจะเบาทันทีนะครับ Central Lock นะครับประตูจะล็อกให้ทันทีนะครับถ้าเราใส่ระบบกุญแจรีโมทตัวนี้ไปให้ไปแล้วนี่นะครับพอติดเครื่องปุ๊บรถล็อกทันทีในขณะที่รถยังไม่ได้เคลื่อนนะครับจะล็อกให้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สำหรับดูอัตราค่าเฉลี่ยในหน้าจอฝั่งตรงค่าตรงของคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะควบคุมหน้าจอนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์นะครับมีที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งขวา นะครับพวงมาลัยจะเห็นว่าเบามากนะครับใช้นิ้วเกี่ยวได้เลยสบายๆนะครับ จะไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเวลาเราขับรถ รถยนต์ Ford นะครับก็คือรถบรรทุกหนักยังไงก็แล้วแต่พวงมาลัยยังจะเบาเท่าเดิมนะครับพอรถเริ่มมีความเร็วนะครับสักระยะหนึ่งนะครับพวงมาลัยจะเริ่มหนักหน่วงขึ้นสวนทางกับความเร็วทำให้เราขับรถด้วยที่ความเร็วเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจนะครับช่วงล่างยังนิ่งอยู่สบายๆพวงมาลัยไม่เหวอล่อนไปล่อนมาให้น่ากลัวนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ นี้นะครับวิธีเข้าเกียร์ถอยของรถยนต์ Ford นะครับจะมีตำแหน่ง R ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชิปนี้นะครับ เรายกขึ้นไปนะครับพอเรายกขึ้นนะครับ แล้วก็ดันไปที่ตำแหน่ง R นะครับจะเข้าเกียร์ถอยทันทีตัวนี้นะครับที่เราติดตั้งไปให้ด้วยก็จะเป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับพอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับภาพจะตัดไปที่เกียร์ถอยนะครับพร้อมหน้าจอที่แสดงภาพด้านหลังนะครับ นี่ครับภาพตัดขึ้นมาที่หน้าจอด้านหลังทันทีนะครับเพิ่มความปลอดภัย นะครับให้กับรถคันนี้นะครับส่วนตัวนี้หน้าจอที่เราใส่เข้าไปก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ นะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี เอ่อ Play Store นะครับสามารถโหลดได้นะครับเหมือน แท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะครับเหมือนมือถือหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็กล้อง กล้องจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับซ่อนไว้หลังกระจกนะครับซ่อนไว้หลังกระจกมองหลังก็คือถ้าคนขับนั่งอยู่เนี่ยเราจะมองไม่เห็นกล้องเลยนะครับแต่กล้องจะทำงานตลอดเวลาพอสตาร์ทรถปุ๊บรถทำกล้องทำงานทันทีนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเข้าไปดูกล้องนี่ ก็จะเป็นภาพ ตอนนี้เลย นะครับเป็นภาพตอนนี้เลย นะครับ ถ้าเราจะออกเราก็แค่กดไปที่จอนะครับจะมีภาพแบบนี้ขึ้นมากดที่ลูกศรจะย้อนกลับ นะครับหลังจากนั้นเราก็กดไปที่รูปบ้าน นะครับก็จะเป็นหน้าจอหลักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไป test drive ทดลองขับในระยะสั้นๆกันครับว่ารถคันนี้พวงมาลัยมันเบาจริงไหมนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ นะครับ นะครับจะเห็นว่าผมควงพวงมาลัยได้ด้วยมือเดียวสบายๆเลยนะครับ อันนี้นะครับมันจะเหมาะกับลูกค้าที่ ขับรถไกลขับรถ กลัวว่าจะขับรถเหนื่อยหรืออะไรต่างๆบรรทุกหนักนะครับ รถบรรทุกหนักนะครับคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับสามารถบรรทุกได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสาม ตันนะครับด้วยแหนบ ด้วยแหนบด้วยยางด้วยแชสซีชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับ จากหัวถึงท้ายเป็นท่อนเดียวกันนะครับเราจะไม่ใช้หลายท่อนมาต่อแล้วก็ลบรอยเชื่อมนะครับตัวนั้น ถ้าใช้วิธีนั้นน่ะรถมันจะ โครงสร้างของมันจะมีความแข็งแรงน้อยกว่า ต้นทุนถูกกว่า นะครับต้นทุนมันถูกกว่าแต่ถ้าเทียบสมรรถนะแล้ว มัน เราซื้อมาใช้งานนะครับเราเราก็ต้อง ต้องการรถที่ แข็งแรงสมบุกสมบันลุยไปกับเราได้ทุกที่นะครับ นี่ก็จะเปิดไฟในห้องโดยสารนะครับถึงจะเป็นรถแคปนะครับก็จะมีไฟด้านหน้านะครับไฟด้านหน้าจะเปิดได้สามจุดนะครับ จะเปิดได้สามจุดนะครับซ้ายขวากลางแล้วก็ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีไฟที่เพดานให้อีกนะครับสามารถเปิดได้ในกรณีเดินทางหยิบของ อะไรต่างๆนะครับจะได้ไม่ต้องรบกวนคนขับให้คนขับเปิดไฟให้นะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาในบริเวณศูนย์บริการเป็นลาน service ของเรานะครับ ครับเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะจะไม่มีคนทำงานนะครับก็จะมีแต่ เรานะครับที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายบริการนะครับ นะครับตอนนี้เข้ามาในศูนย์บริการของเรานะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับก็ถอยปุ๊บ อ่าผมลืมบอกไปก็คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเราจะยกตรงนี้นะครับยกเพื่อใส่เกียร์ถอยนะครับแต่เวลาเราปลดกับเกียร์ว่างเนี่ยเราปลดลงได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องยกตรงนี้ขึ้นนะครับเราลากกลับมามันจะเป็นเกียร์ว่างทันทีนะครับแบบนี้ โอเคครับ นี่นะฮะ ฟอร์ดขับง่ายๆครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายขับได้เลยครับในรูปร่างที่ใหญ่โตนะครับแต่ข้างในนี่ อารมณ์เก๋งเลยครับพวงมาลัยเบามากนะครับ พวงมาลัยเบามีประโยชน์ยังไงนะครับพวงมาลัยเบา จะมีประโยชน์ในกรณีที่เรากำลังออกจากบ้านจากซอยจากซอกซอยอะไรต่างๆจากยูเทิร์นต่างๆนะครับเราไม่ต้องใช้น้ำหนักโหนเพราะว่าพวงมาลัยมันจะเบาอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เวลารถเริ่ม มีความเร็วละ สี่สิบ หกสิบอะไรก็แล้วแต่พวงมาลัยนะครับจะเริ่มหนักขึ้นหน่วงขึ้นทำให้เราขับรถคันนี้ที่ความเร็ว เราจะมั่นใจนะครับในกรณีที่เราเดินทางแบบเร่งรีบนะครับ เราจะขับรถคันนี้เราจะไม่รู้สึกมันว่ามัน ล่อนไปล่อนมาโครงเครงนะครับ Ford จะไม่มีปัญหานี้นะครับ Ford เราจะขับด้วยความมั่นใจเลยเพราะช่วงล่างเราโหแน่นปักเลย นะครับ นี่ครับก็จะเป็นศูนย์บริการของเรานะครับ นี่ครับขับง่ายๆนะฮะ สบายๆนะครับ ฟอร์ดซื้อไปไม่ผิดหวังครับเรื่องความทนทาน ทนมือทนเท้านะครับเหยียบไปเลยครับสบายๆ ตกหลุมบรรทุกหนักหรืออะไรต่างๆ ฟอร์ด เอาอยู่สบายๆครับไม่ต้องกลัวเรื่องโคลงเคลงใช้งานไปนานๆหลายปีบรรทุกหนักรถจะหักกลางไหมตัดปัญหานี้ไปได้เลยครับเพราะว่าแชสซีเราหัวถึงท้ายท่อนเดียวกันนะครับไม่มีรอยต่อ นะครับขออนุญาตจบรายการรีวิวนะครับในการ test drive ของผมในระยะสั้นๆในโชว์รูมเพียงเท่านี้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ